อัล อิตติฮัดยังไม่ยอมลดละเลิกในการไล่ล่าโมฮัมเหม็ด ซาลาห์สตาร์ลิเวอร์พูลล่าสุดพวกเขาพร้อมสร้างความฮือฮาด้วยการยื่นข้อเสนอเป็นสถิติโลกเพื่อนำดาวเตะชาวอียิปต์วัย 31 ปีมาเสริมแกร่งให้ได้ อัล อิตติฮัดสโมสรในศึกซาอุดิโปรลีกประเทศซาอุดีอาระเบียเดินเครื่องหวังจะเอาโมฮัมเหม็ด ซาลาห์กองหน้าลิเวอร์พูลมาร่วมทัพให้ได้โดยพร้อมทุ่มเงินเป็นสถิติโลกจำนวน 234 ล้านยูโรเพื่อให้หงส์แดงปล่อยตัวนักเตะมาร่วมทัพ ทีมดังในแดนเศรษฐีน้ำมันพยายามที่จะเซ็นสัญญากับบังโมในช่วงซัมเมอร์ล่าสุดโดยยื่นข้อเสนอจำนวนมหาศาลยั่วใจให้ลิเวอร์พูลยอมปล่อยตัวสตาร์ลูกหนังชาวอียิปต์ไปเล่นกับพวกเขาแต่สุดท้ายโดนปฏิเสธอย่างไม่ไยดี อย่างไรก็ตาม อัล อิตติฮัดยังไม่ยอมลดละเลิกความพยายามที่จะนำโมซาลาห์มาวาดลวดลายร่วมกับทีมโดยพวกเขามีแผนเด็ดที่น่าจะทำให้ยอดทีมแห่งถิ่นแอนฟิลด์ยอมใจอ่อนตัวปล่อยเขาออกมา ดีเอธเลติกสื่อดังมาตรฐานสูงรายงานว่า อัล อิตติฮัดเตรียมยื่นข้อเสนอจำนวนมหาศาลถึง 234 ล้านยูโรให้ลิเวอร์พูลพิจารณาขาย King of Egypt ซึ่งจะหมดสัญญากลางปี 2025 ในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ ทั้งนี้ตัวเลขดังกล่าวถือเป็นการทำลายสถิติโลกเดิมของเนย์มาร์ตอนที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงกระชากตัวสตาร์ทีมชาติบราซิลมาจากเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาเมื่อปี 2017 ด้วยค่าตัว 222 ล้านยูโร แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ